เพราะหลังจากจอดรถอยู่ฝั่งตรงข้ามด้วยใจเต้นระทึก แค่ชั่วพริบตาเดียว เมื่อผมหันกลับไปมองจุดเกิดเหตุอีกครั้ง ที่นั่นกลับว่างเปล่า มีใครเป็นเหมือนผมบ้างหรือเปล่าก็ไม่รู้ ในช่วงชีวิตวัยรุ่น พอเริ่มจับมอเตอร์ไซค์ได้ ใจมันก็ไปก่อน จะว่าคึกคะนองก็คงจะไม่ใช่ แค่ว่าความกลัวมันน้อยกว่าความสนุกสนานและเพลิดเพลิน เมื่อเราอยู่บนท้องถนนมากกว่า คล้ายกับว่าเราได้ออกไปสู่โลกกว้าง จากถนนหน้าบ้านก็ออกไปตามซอย จนถึงถนนใหญ่สายหลักที่ค่อนข้างท้าทายพอตัว ย้อนกลับไปในช่วงชีวิตวัยรุ่น สมัยยังเป็นนักศึกษา เมื่อกว่า สามสิบ ปีมาแล้ว แต่กลับเป็นเหตุการณ์ที่ผมจำได้ไม่ลืม เรื่องมีอยู่ว่าช่วงนั้น ผมเพิ่งหัดขับรถมอเตอร์ไซค์เป็นใหม่ๆ และในสมัยนั้นยังไม่มีรถใหญ่ๆประเภทบิ๊กไบค์ หรือมีอยู่บ้างก็ราคาค่อนข้างสูง ครอบครัวทางบ้านก็ไม่ได้มีฐานะดีสักเท่าไหร่ เลยได้มาแค่รถมอเตอร์ไซค์ขนาดปกติไม่กี่ซีซี ที่สามารถโลดแล่นบนท้องถนนได้อย่างสบายๆ วันแรกๆผมก็ยังขับรถวนเวียนอยู่แถวถนนในซอย หน้าหมู่บ้าน ไม่เคยไปไกลสักครั้ง แต่พอสามารถที่จะออกถนนใหญ่ได้ ก็อยากเริ่มลองประสิทธิภาพของรถและตัวเองด้วยว่าจะขับรถไปไกลๆได้หรือยัง แต่ไกลสุดสำหรับผมในช่วงแรกๆ คือตั้งเป้าว่าไปบ้านเพื่อน จากบ้านผมคือสุขาภิบาลสาม ผมก็ขับไปผ่านเส้นนวมินทร์ย้อนเข้าสุขาภิบาลสอง สมัยนั้นค่อนข้างคลึกครื้นมาก เพราะต้องผ่านสวนสยามทะเลกรุงเทพ ที่จะเรียกว่าเป็นจุดศูนย์รวมนักท่องเที่ยวก็ว่าได้ ซึ่งตอนขับรถไป ผมไปช่วงเย็นหน่อย เพราะไม่ร้อนมาก ตามเส้นทางสมัยนั้นก็ยังไม่เจริญมากนัก ถนนยังมีบางช่วงที่ไฟตามถนนไม่มี บางช่วงก็น่าจะยังดับอยู่ในตอนกลางคืน ผมก็ตั้งใจแค่ว่า ไปนั่งเล่นบ้านเพื่อนสักพักแล้วจะรีบกลับ จะได้ไม่ค่ำนัก เพราะเราเองก็เพิ่งขับรถเป็นใหม่ๆ ถ้าจำไม่ผิด ผมไปถึงบ้านเพื่อนในราวๆห้าหกโมงเย็นได้ ก็นั่งเล่นนั่งกินอะไรกันไป ดื่มบ้างนิดหน่อย เพราะรู้ว่าต้องขับรถกลับตามเส้นทางเดิม แต่ด้วยความที่เพลินไปหน่อย กว่าผมจะออกจากบ้านเพื่อน ก็เริ่มโพลเพลใกล้ค่ำ การออกถนนครั้งแรกในเวลากลางคืน เป็นอะไรที่ไม่ค่อยคุ้นชินเท่าไหร่นัก เอาจริงผมแอบหวาดระแวงกับบรรดารถเมล์และรถสิบล้อ ที่แล่นสวนทางกันค่อนข้างเยอะมากกว่าอย่างอื่น แต่ใครจะคิดว่า คืนนั้นผมจะเจอดียิ่งกว่า ผมขับรถไปเรื่อยๆ รถกำลังจะแล่นผ่านสวนสยามไป เพื่อเลี้ยวขวากลับไปเส้นทางเดิม จากจุดนั้นมาเรื่อยๆก็ไม่มีอะไรผิดปกติ และผมก็ไม่ได้ขับเร็วมาก เพราะขับรถยังไม่ค่อยแข็ง เกรงว่าจะเกิดอุบัติเหตุได้ แต่ด้วยความที่ผมไปโฟกัสกับอุบัติเหตุมากกว่า เลยลืมไปสนิทว่า เส้นทางสายสุขาภิบาลสามในช่วงเวลานั้น จะค่อนข้างมืดสักหน่อย สมัยนั้นยังไม่ค่อยเจริญ บ้านเรือนผู้คนก็ค่อนข้างน้อย สองข้างทางบางช่วงจะยังเป็นป่าหญ้ารกทึบ ขับไปก็ต้องระแวงรถใหญ่ที่ขับกันมาค่อนข้างเร็ว กลัวว่าจะสอยเอาเราเข้าไปอยู่ใต้ท้องรถด้วย ระหว่างขับไปเรื่อยๆ ผ่านหมู่บ้านสัมมกรมาหน่อย อีกไม่ไกลก็จะถึงบ้านผมแล้ว วินาทีนั้น ผมเริ่มรู้สึกแปลกๆ เหมือนจู่ๆก็เย็นวาบอยู่ที่ต้นคอ คล้ายๆมีพลังงานบางอย่างมาวนเวียนอยู่ใกล้ๆ แต่ด้วยความที่ผมไม่เคยเจอเรื่องราวลี้ลับเหนือธรรมชาติมาก่อน ทำให้ไม่ได้คิดถึงเรื่องภูตผีปีศาจอะไรในเวลานั้น ผมแค่คิดว่า อากาศยามค่ำอาจจะเย็นลง หรือด้วยความที่เราขับรถผ่านป่าหญ้ารกทึบ ต้นไม้สองข้างทางก็ค่อนข้างเยอะอยู่ ต้นไม้เหล่านั้นอาจจะคลายความชื้นออกมา จนทำให้เกิดความเย็นขึ้นมามากกว่าปกติก็เป็นได้ แม้จะระแวงอยู่บ้าง แต่ก็ยังคงใช้สติขับรถต่อไปเรื่อยๆ โดยในช่วงหนึ่ง จังหวะที่ผมรู้สึกเหมือนมีแสงไฟสว่าง ส่องกระทบพื้นถนนสาดมาจากทางด้านหลัง ช่วงนั้นเป็นเส้นทางที่มืดมาก ผมเลยตัดสินใจเบี่ยงลงไหลทาง เพื่อจะหลบให้รถคันนั้นแซงผมไป แต่ในจังหวะนั้นเอง ผมก็ต้องรู้สึกประหลาดใจได้อีก เมื่อจู่ๆแสงไฟนั้นก็หายไปเลยครับ มันคล้ายๆกับสวิตช์ไฟที่เปิดอยู่ แล้วก็ดับลงไปดื้อๆซึ่งมันไม่น่าจะเป็นไปได้ เสียงรถที่กระหึ่มอยู่ทางด้านหลัง ผมก็ว่าผมได้ยินแน่ๆ ไม่ได้หูฝาดไป พอเจอเหตุการณ์แบบนั้น โดยสัญชาตญาณของคนเรา ก็ต้องเหลียวไปมอง หรืออย่างน้อย มองกระจกมองหลังก็ยังดี ผมเลยตัดสินใจก้มลงมองกระจกมองหลังของรถมอเตอร์ไซค์ของผม เท่านั้นเอง ผมถึงกับขนลุกซู่ด้วยความหวาดกลัว มันเป็นไปได้อย่างไร ด้านหลังของผมไม่มีรถตามมาเลยแม้แต่คันเดียว กำลังแอบคิดว่ามันคืออะไรกันแน่ จู่ๆสุนัขเจ้ากรรมในละแวกนั้น ก็เกิดพากันเห่าหอนขึ้นมา ให้หนาวสะท้านขึ้นไปอีก ผมเริ่มขับรถแกว่งๆ ไหนจะยังขับรถไม่ค่อยแข็ง มาเจอถนนยามค่ำสายสุขาภิบาลแถวบ้านเข้า จากที่เคยแต่นั่งรถยนต์ของทางบ้าน มาขับรถเองแบบนี้ ผมก็รู้สึกใจแกว่งๆอยู่เหมือนกัน เรื่องบางเรื่องมองย้อนกลับไป ผมว่ามันระทึกจนกลับมาคิดได้ว่า ไม่ตายก็บุญแล้วจริงๆเพราะหลังจากที่มองฝากระจกมองหลังไปมีแต่ความว่างเปล่านั้น ผมก็ใจตุ้มๆต่อมๆ พยายามขับรถต่อไปอีก แล้วก็แทบเบรกจนตัวโก่ง เมื่อข้างหน้ามีไฟสีแดงวาบเป็นไฟท้ายจากรถบรรทุกคันใหญ่ ที่ทำเอาผมอยากจะยกมือขึ้นมาเกาหัวด้วยความงง จะเป็นไปได้ยังไง ไม่ใช่รถคันเล็ก แล้วแซงรถเล็กๆของผมขึ้นมาตอนไหนกัน นับว่าโชคอย่างดีที่ผมเบรกทัน คืนนั้นถ้าผมเบรกไม่ทัน ผมว่าคงได้มุดไปใต้ท้ายรถสิบล้ออาการเป็นตายเท่ากันแน่ๆผมใจเต้นโครมคราม ภาวนาให้ถึงบ้านไวๆ อีกไม่ไกลแล้วแค่ไม่กี่กิโลแต่ทำไมดูยาวไกลจริง สองข้างทางจะหาบ้านเรือนร้านค้าก็ยากได้อีก ต้องใช้สติประคับประคองรถให้กลับไปถึงจุดหมายปลายทางให้ได้ บอกตัวเอง แล้วผมก็ค่อยๆขับไปเรื่อยๆ คือจะเร่งเครื่องแซงรถสิบล้อก็คงไกลอยู่ เกิดแซงไม่พ้นก็คงตายกับตายอีกเหมือนกัน ผมเลยทำได้แค่ค่อยๆขับตามไป พร้อมๆกับคิดว่า ทำไมรถสิบล้อคันนี้ขับช้าเสียจริง น่าจะขับให้ไวกว่านี้สักหน่อย ขณะที่ผมคิด จู่ๆก็ได้ยินเสียงเหมือนเครื่องยนต์ของรถสิบล้อคันนั้น เร่งเครื่องให้ไวขึ้น จนควันฟุ้งๆกลิ่นเหม็นไหม้อย่างยางเบียดถนนโชยมาอย่างแรง เท่านั้นยังไม่พอ มันไม่ใช่แค่กลิ่นไหม้เสียด้วย มันคล้ายๆกับมีกลิ่นเหม็นเน่าของซากศพ จะอะไรสักอย่างผมก็ยังไม่รู้จริงๆในเวลานั้น ได้แต่คิดว่า ผมอาจจะอุปทานไปเอง หรือไม่ก็ได้กลิ่นจริงอาจจะเป็นหมาแมวที่มาตายอยู่ข้างถนนก็เป็นได้ ผมก็เลยได้แต่ตั้งสติแล้วขับรถต่อไป จะว่าช้าก็ช้า จะว่าพยายามให้เร็วก็เป็นอีกส่วนหนึ่ง เพราะใจจริง ผมก็ไม่อยากขับตามกลิ่นเหม็นไหม้เหม็นเน่าอะไรแบบนี้ ระหว่างที่ใจคิดอยู่นั้นเอง ฉับพลันท่ามกลางควันฟุ้งๆจากท้ายรถสิบล้อนั้น ผมรู้สึกเหมือนมีบางสิ่งไหวๆอยู่ที่ท้ายรถ ซึ่งต้องบอกก่อนว่า รถสิบล้อคันนั้นเหมือนรถบรรทุกดิน เพราะด้านหลังว่างเปล่าไม่ได้บรรทุกสินค้าอะไรแบบที่มีผ้ายางคลุมมิดชิด และด้วยความที่ด้านหลังว่างเปล่ากับแสงไฟหน้ารถมอเตอร์ไซค์ของผม ที่สาดส่องไปข้างหน้า แม้ว่ามันจะไม่ชัดเจนอะไรนัก แต่สิ่งที่เห็น มันก็ทำเอาผมแทบช็อกไปได้เหมือนกัน ผมเบิกตากว้างด้วยความตกใจ ภาพที่เห็นก็คือ มันมีบางสิ่งเหมือนติดอยู่ที่ใต้ท้องรถสิบล้อคันนั้น มันครูดไปกับถนนเสียงดังมาก จากแสงไฟที่ส่องสว่าง พอให้เห็นเป็นซากรถมอเตอร์ไซค์ กับร่างที่เต็มไปด้วยเลือด เสื้อผ้าที่ขาดวิ่นแกว่งไปมาตามแรงเหวี่ยงของรถที่ขับไปอย่างรวดเร็ว แต่ส่วนของเหล็กชิ้นส่วนรถที่ติดอยู่ใต้ท้องรถนั้น ทำให้เกิดประกายไฟเป็นระยะ ผมร้องไม่ออกในวินาทีนั้น ใจคิดอยู่สองประเด็นว่า นั่นเป็นภาพลวงตา กับอีกประเด็นก็คือ มันเกิดเหตุการณ์ไม่ดีขึ้นกับรถคันนี้ แล้วเขาพยายามขับหนีบางสิ่งอยู่หรือเปล่า ผมคิดไปสารพัด แต่ในใจบอกตัวเองเลยว่า ผมไม่อยากขับรถตามคันนี้ต่อไปแล้ว เพราะยิ่งขับตาม ก็ยิ่งเห็นสภาพที่ไม่น่าเห็น และมันทำให้ผมตั้งสติจะแซงรถคันนี้ขึ้นไปได้ จังหวะนั้น ราวกับรถคันหน้าจะรู้ว่าผมเตรียมจะแซงรถของเขา จู่ๆก็หักซ้ายลงไหลทาง เหมือนจะหลบให้รถของผมแซงขวาขึ้นไปได้ ผมบอกตัวเองว่าเป็นยังไงก็เป็นกัน ก่อนตัดสินใจเร่งเครื่องแซงขึ้นไป แต่จังหวะนั้นเอง เหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น จู่ๆรถสิบล้อคันที่ผมคิดว่าเขาตั้งใจจะเบี่ยงซ้ายให้ผมได้แซงขวานั้น กลับพุ่งตกลงไปข้างทาง ก่อนได้ยินเสียงเหมือนระเบิดดัง ไฟลุกท่วมแทบทั้งคัน โชคดีที่ผมขับรถเลยมาได้ และรีบบิดอย่างไว ให้ห่างจากรถคันนั้นออกมา ใจเต้นแรงมาก เหมือนเจออุบัติเหตุร้ายแรงกับตาตัวเอง ในระยะประชิดมากอย่างไม่คาดฝัน แต่ที่พีคกว่านั้น อุบัติเหตุที่ผมเห็น มันกลับเป็นภาพลวงอยู่ตลอดเวลา เพราะหลังจากจอดรถอยู่ฝั่งตรงข้าม ด้วยใจเต้นระทึก แค่ชั่วพริบตาเดียว เมื่อผมหันกลับไปมองจุดเกิดเหตุอีกครั้ง ที่นั่นกลับว่างเปล่า อย่าว่าแต่รถสิบล้อคันใหญ่โตจะพลิกคว่ำเลย แม้แต่ควันหรือเปลวไฟอะไรก็ไม่มีให้เห็น ทุกอย่างดูเงียบสงบ สงัดจนผมขนลุกเกลียวไปหมด มีแต่เสียงสุนัขและนกกลางคืนที่ส่งเสียงแข่งกันอยู่ไม่ไกลเท่านั้น ที่ผมยังคงได้ยินอยู่ เท่านั้นแหละ ผมถึงกับบิดเครื่องกลับเข้าเลนตัวเอง แล้วไม่เหลียวหลังกลับไปมองด้านหลังอีกเลย เวลานั้นผมบอกตัวเองว่า ไม่ว่าจะมีรถตามหลัง หรือจะแซงหน้าขึ้นไป จะสวนมาหรืออะไรก็ตาม ขอให้อยู่กันตามเลนของตัวเอง อย่าข้ามเลนมาหาผมเป็นพอ ส่วนผมเองก็พยายามตั้งสติ สงบที่สุดแล้วที่จะพาตัวเองขับรถต่อไปเรื่อยๆ บนถนนสายสุขาภิบาลสามนั่นเอง มองเห็นแสงไฟจากแหล่งชุมชนอยู่ลิบๆ แต่อย่างน้อย มันก็ทำให้ผมใจชื้นขึ้นมาบ้าง ว่ามันใกล้จะถึงจุดหมายปลายทางสักที ได้แต่บอกตัวเองว่า อดทนอีกนิดหนึ่งก็จะถึงบ้านแล้ว ผมตั้งสติขับรถต่อไป ที่เหลือเชื่อก็คือ เส้นทางที่ขับผ่านในช่วงเวลากลางคืน ยิ่งขับมอเตอร์ไซค์ด้วยแล้ว ยิ่งดูวังเวงอย่างบอกไม่ถูก เหมือนรอบๆตัวมีแต่สิ่งที่เรามองไม่เห็น เหมือนมีดวงตาหลายคู่เฝ้ามองเราอยู่ตลอดเวลา จนไม่น่าแปลกใจ ที่ผู้คนส่วนใหญ่จะเป็นห่วงลูกหลาน ไม่ค่อยอยากให้เราออกนอกเคหสถานในยามค่ำคืนสักเท่าไหร่ ยิ่งถนนสายสุขาภิบาลที่อยู่ค่อนข้างชานเมืองมากๆในสมัยก่อน ห้างสรรพสินค้าอะไรก็ไม่ค่อยมี สองข้างทางจะมีบ้างก็พวกร้านขายข้าวต้ม อาหารตามสั่ง ย่านของกินก็จะแบ่งโซนเป็นช่วงๆ แต่ก็ต้องอยู่ในแหล่งชุมชนจริงๆ แต่ในส่วนที่ผมขับไปเจอเหตุการณ์สุดหลอนในครั้งนั้น อยู่ตรงช่วงชานเมืองปลายๆพอดิบพอดี รถมอเตอร์ไซค์ของผมแทบจะเป็นคันเดียวที่ส่งเสียงดังไปท่ามกลางความมืดและเงียบสงัด ยิ่งใกล้ถึงบ้าน ผมยิ่งบิดเร็วขึ้น ถนนไม่มีรถผ่านไปมาสักคัน ที่จะเห็นบ้างก็เลี้ยวเข้าตรอกซอกซอยกันไป หรือที่หนักที่สุด ก็คือรถสิบล้อคันนั้น ที่ผมนึกขึ้นมาทีไร ผมก็ยังหลอนไม่หายทุกที อดสงสัยไม่ได้ว่า สิ่งที่ผมเห็นนั้นมันคืออะไรกันแน่ ผมเชื่อว่ามันต้องมีที่มาที่ไป อาจจะเป็นรถคันใดคันหนึ่งที่ประสบอุบัติเหตุบนถนนสายนี้ที่ผมไม่เคยรู้ก็เป็นได้ ผมยังคงขับรถไปเรื่อยๆ แสงไฟหน้ารถสาดส่องไปข้างหน้า กับหูของผม ที่จู่ๆก็ได้ยินเสียงประหลาดแข่งกับเสียงรถของผมขึ้นมา เสียงเหมือนมีใครลากวัตถุบางอย่างครูดไปบนพื้นถนน แต่ถามว่ามันคืออะไร เสียงนั้นดังมาจากทิศทางไหน ผมก็คาดเดาไม่ถูก คืนนั้นฟ้ามืดมาก เพราะเป็นคืนแรม ผมกลับมาใจคอไม่ดีอีกครั้ง ใกล้ถึงบ้านอยู่แล้ว อย่าได้เจออะไรที่มาหลอกมาหลอนให้ขวัญกระเจิงอีกเลย ผมบอกตัวเองแล้วก็ตั้งสติขับรถต่อ พยายามไม่ตามหาว่าทิศทางของเสียงนั้นมาจากที่ไหน แต่แล้วแสงไฟจากหน้ารถของผมก็จับภาพบางอย่างได้ทัน แม้ว่ามันจะผ่านไปเพียงเสี้ยววินาทีก็ตาม ภาพที่ผมเห็นเป็นเหมือนภาพย้อนกลับมาจากรถสิบล้อคันนั้น ร่างของชายคนหนึ่ง เสื้อผ้าขาดวิ่น มีร่องรอยไหม้เกรียม เนื้อหลุดเป็นชิ้น บางส่วนแหว่งว้าวหายไป โดยเฉพาะเส้นผมที่แทบไม่เหลือ เห็นเพียงคราบเลือดที่ไหลลงมาอย่างกับน้ำ ดวงตาที่หันมามองเหมือนเต็มไปด้วยความโกรธ ในมือของเขาลากท่อไอเสียมอเตอร์ไซค์ที่ไหม้เกรียม จนเหมือนกับเศษเหล็ก เศษเหล็กที่ค่อยๆครูดไปบนพื้นถนนคอนกรีต เสียงดังบาดหูแข่งกับเสียงสุนัขที่เห่าหอนกันระงม ผมตกใจตะโกนคำว่าผีหลอกออกมา ไม่ต้องมีใครมายืนยันหรือบอกกล่าวอะไร ผมก็เชื่อและมั่นใจในสายตาตัวเองแล้วว่า สิ่งที่ผมเจอมันไม่ใช่คนแล้วแน่ๆโชคยังดีที่ร่างนั้นเหมือนเคลื่อนที่ไปมาอย่างไว กอดรับหายไปอีกฟากหนึ่งของถนน เท่านั้นเอง ผมบิดไม่คิดชีวิต เร็วกว่าเก่า แรงกว่าเก่า จนถึงบ้านแล้วผมยังแทบเบรกไม่อยู่ เสียงดังเอียดลั่นบ้าน จนทุกคนแทบหันกลับมามอง บ้านผมสมัยนั้นเป็นตึกแถวสองคูหา เปิดเป็นร้านขายของชำเล็กๆ ซึ่งในคืนนั้นร้านปิดไปแล้ว แต่แม่ผมคงรู้ว่าผมไม่อยู่เพราะมอเตอร์ไซค์หายไป เลยเปิดประตูบานเล็กไว้รอ ความเป็นวัยรุ่นวัยเรียน ออกไปโดยที่ยังขับรถไม่ค่อยคล่อง แถมยังกลับค่ำ ก็สมควรอยู่ที่ไม้เรียวในมือของแม่จะสั่นอยู่หน่อย แต่แค่หันมาเห็นใบหน้าซีดขาวของผม กับท่าทางตัวสั่นๆเหมือนลูกนก แม่ก็คงพอรู้ว่าผมคงไปเจออะไรมา อาการไม่ค่อยปกติ เลยลดไม้เรียวลง แต่ไม่ได้ลดเสียงดุๆที่ถามผมเลยสักนิด ว่าไปทำอะไรมา ผมจอดรถเรียบร้อยแล้วเดินมาขอโทษแม่ บอกไปตรงๆว่าไปลองรถถึงบ้านเพื่อนอีกฝั่ง ไม่คิดว่าจะกลับค่ำเลยไม่ได้บอกเอาไว้ แต่ขากลับเจอเหตุการณ์ประหลาด เลยรีบบิดมาเกือบเอาชีวิตไม่รอด พี่ชายผมได้ยินเข้า ก็หันกลับมามอง ถามผมว่าไปทางไหนมา ทางนวมินทร์หรือสุขาภิบาลหนึ่ง พอผมบอกออกนวมินทร์เท่านั้น พี่ชายผมถึงกับส่ายหน้า เดินมาร่วมวงกับแม่ แล้วเตือนผมว่า คราวหลังอย่าออกไปตอนกลางคืน เรามอเตอร์ไซค์แถวนั้นรถใหญ่มันเยอะ อุบัติเหตุมันก็เยอะ มอเตอร์ไซค์ไปเจอรถใหญ่เหยียบหัวบี้มานักต่อนักแล้ว ผมนึกสภาพมอเตอร์ไซค์ที่ผมไปเจอ โชคอย่างดีที่เจอมาหัวยังไม่บี้ แต่ก็นั่นแหละ สภาพก็ยังหลอนระทึกอยู่ดี ผมเลยบอกพี่ผมไปตรงๆว่าเจออะไรมาบ้าง พี่ผมก็บอกว่า คงจะเป็นพวกวิญญาณเฮี้ยนของคนที่ถูกรถสิบล้อเฉี่ยวชนนั่นแหละ แถวนั้นเจอกันบ่อย ขนาดพี่ชายผมขับรถยนต์ยังไม่ค่อยจะกล้าผ่านเลย ส่วนใหญ่จะออกไปทางสุขาภิบาลหนึ่ง ข้ามคลองแสนแสบไปอีกฝั่ง ที่เป็นจุดเชื่อมต่อกันได้มากกว่า แต่ผมก็ยังเถียงพี่ไปหน่อยว่า พี่ไปเลือกทางนี้ เพราะคิดง่ายๆว่าใกล้บ้านเพื่อนที่สุดแล้ว แต่ต่อไปผมคงจะไม่ไปเส้นทางนั้นอีก แม่เองก็พอรู้ว่าผมไปเจออะไรมาน่ากลัวขนาดไหน เลยไม่ได้บ่นว่าอะไรอีก ได้แต่บอกให้ขึ้นไปอาบน้ำนอนพัก พร้อมๆกับกำชับว่า ตื่นเช้ามาจะพาไปวัด ตอนแรกผมก็ตกใจ นึกว่าแม่จะพาผมไปบวช แกก็หัวเราะบอกว่า เอาแค่ไปทำบุญถวายสังฆทานก็พอ จะได้กรวดน้ำ อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับดวงวิญญาณที่ไปเจอมา บางทีเขาก็คงจะตั้งใจมาขอส่วนบุญเรา แม่ว่าอย่างนั้น แต่ผมเองกลับขัดแย้งในใจมาขอส่วนบุญก็น่าจะมาดีๆ มาให้เห็นหลอนๆแบบนี้ ไม่ได้น่าทำบุญให้เลยจริงๆ ให้ตายเถอะ ผมแค่คิดในใจแท้ๆ แต่ทำไมจู่ๆสุนัขที่อยู่รอบๆบ้านผม ก็มาสร้างปรากฏการณ์เห่าหอนกันระงมขึ้นมา อย่างไม่เคยเป็นมาก่อนก็ไม่รู้ และมันก็ทำมาผมแทบกลับเข้าห้องอาบน้ำล้างหน้าล้างตา เผื่อว่าจะลบภาพสุดสะพรึงเหล่านั้นไปได้บ้าง แต่สิ่งหนึ่งที่ยังหลอนผมตลอดคืนกลับกลายเป็นเสียงลากท่อไอเสียอยู่บนพื้นถนนนั่น มันยังดังวนเวียนอยู่อย่างนั้น จนผมหลับไป เรียกว่าเหมือนตามมาหลอกหลอนไม่เลิกรา จนหลังจากเช้าอีกวัน ที่แม่พาผมไปทำบุญแล้วนั่นแหละ ทุกอย่างจึงค่อยสงบลง จนผมได้แต่บอกตัวเองว่า ไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่จริงๆ ใครจะคาดคิดว่า บางสิ่งแค่เราคิดเหล่าดวงวิญญาณนอกภพนั่นกลับได้ยินเสียงของเราได้ แน่นอนว่าตั้งแต่วันนั้นมา ผมก็ไม่เคยขับมอเตอร์ไซค์ไปบ้านเพื่อน ตามเส้นทางนั้นในเวลากลางคืนอีกเลย